ยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็คือเนี่ยค่ะกำลังมัดโซ่เรียบร้อยแล้วมัดเชือกเรียบร้อยแล้วต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะคะ งานนี้ เพราะว่า พี่แขกเยอะ อันนี้ก็เจ้าประจำงานพี่ขาวแกถ้าเกิดอย่างที่บอกเลยว่าถ้าเกิดดึงถอยหลังหลบหลังเนี่ยอันตรายมาก แล้วเขาคุยกัน พร้อมยัง ติดอะไรเปล่า บายบายเจ้ายักษ์ดึงมา จิ๊บจิ๊บ แต่ว่ามันเอียงไงมันก็เลยแล้วพื้นที่คับแคบด้วย นิดนึง ที่มันเอียงถอยหลังอะไม่ได้ถ้าดึงมาหน้าติดตรงไหน ติดต้นไม้ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะไปไหนไม่ได้ติดต้นไม้เนี่ยดึงนิดเดียว พี่ขาวมดเกาะเต็มเลย เนี่ยนะคะที่ แกไปติดตะกี้นี่ไงล้อมันลงตรงนี้พอดีเลย แล้วก็นี่ไงถ้าถอยหลังขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ คือพอหน้ารถมันจะหวีไปทางนี้ถ้าถอยหลังใช่ไหมถ้าเดินถอยหลังหน้ามันจะหวีไปทางนี้ แล้วทีนี้มันก็จะพลุกไปตรงนี้อันตรายกว่าป่าตอนนั้นมันอยู่แต่ถ้าดึงมาหน้าปุ๊บสบาย จิบ บอก อ๋อเอ็นดูพี่ขาว มีโซ่แล้วนะคะ ไปทางพื้นที่คับแคบนิดนึงส้มซ่าส้มซ่า ที่มันแคบ โอ้ยพอแล้วไม่ต้องถอยเยอะ รถไหล ไอ้นู่นก็ยาวไป ชิ้นส่วนอะยาวไปมันก็เลยต้องถอยกันเกะกะที่มันแคบนะคะที่มันแคบต้นไม้ก็ขออนุญาตแล้วนิดนึง เรียบร้อยการดึงน้องออกมานิดเดียวเอง น้องส้มซ่า โอ้พี่ขาวแกก็รับงานนะเก่งมากเลยพี่แขก แต่ว่าแหละพูดยากเจ้าประจำเขาเจ้าดั้งเดิมเขารับงานกันมาเขาก็ต้องนิดนึงก็ต้องมาทำให้เขาเหมือนเราเนี่ย เดี๋ยวนี้นะคนขับก็เดี๋ยวเข้าไปงานต่อเลยนะคะงานส่วนของเรา งานนี้ก็ขึ้นขวนน่าจะขึ้นขวนก่อนตรงนั้นที่เป็นหินหินก็น่าจะนายก็น่าจะยังไม่ทำก่อนนายแค่บอกว่า ตรงนี้ก็คือ อะไรอ่ะ เว้นไว้ก่อนเลยนิดเดียว ออกขึ้นขวนไปเลยจะบอกอย่างนี้ ที่กลับมานี่คือคับแคบมากเลยนะคะพื้นที่ นี่ดูสีขาวดึงออกลำบากเลยอ๋อเขารู้แล้วต้นผักหวานป่าเต็มเลยเออใช่ใช่แหละติดไหมไม่ติดพ้น ติด <laughs> ติดต้นยาง ที่แคบ พื้นที่เขาแคบนิดหนึ่ง ต้นกล้วยนั่นก็โดนแล้ว โอเคพ้น ต้องถอยนิดนึงนะคะเอาเลยค่ะ พื้นที่เราจะแคบนิดนึง อันนี้รู้สึกจะฝีมือเจ้ายักษ์เนี่ยรอยเปลือกเขาถลอกหมดแล้ว พื้นที่แคบค่ะ ไปแล้วหนึ่งต้น <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ดึงน้องขึ้นมาเรียบร้อย น้องส้มซ่า อันนี้คือที่เรา ยังอยู่ด้วยก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S 90เดี๋ยวเจ้ายักษ์เราก็จะขึ้นไปบนควนต่อเลย ต่อนะคะ หลังจากที่ อย่าบอกนะทำงานต่ออีก เฮ้ย เป็นเรากลับแล้วเนี่ย เราไม่ทำแล้ว มันเอียงแรง ที่พื้นที่มันลาดแทงลงไปเยอะเลย นะคะ ดูไป เรานึกว่าพี่แกจะทำงานต่ออีก คงไม่แล้วเอาละค่ะ ตอนนี้ก็นี่ทางพื้นที่ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ นี่นะคะพื้นที่ งานน่าจะงานเจ้าประจำเขาด้วยแหละ แล้วก็อาจจะเจ้าประจำแหละน่าจะส่วนงานส่วนเหมาส่วนอะไรของพี่เขาด้วย พี่ก็เลยรับเหมือนกับเรานะคะงานเจ้าประจำนิดนึงก็ต้องรับแต่ว่า ถ้าไปอย่างนั้นอย่างนี้ เราพอมาเห็นพื้นที่ปุ๊บเราจะไม่เอาละ <laughs> นี่นะเจ้าส้มซ่า น้องบ่าวน้องบ่าวนี่นะคะไอ้ข้างหลังที่เราบอกเนี่ย เราจะมีทุกคันไอ้ที่ติดไว้เนี่ยมันจะปิดหน้าแต่ของสาวเหมือนของเราเหมือนกันแต่ของเราเอาออกไปเลยแต่ของสาวแก มัดเชือกแต่เวลาอย่างที่บอกค่ะเวลาตัดหญ้าเยอะๆหญ้ามันกองอยู่แล้วทีเนี้ยมันจะไม่พุ่งออกมา มันก็จะพันไปในไอ้ ใบมีดทีนี้มันก็จะลำบากมันก็จะไม่ค่อยหมุนก็เลยต้องมัดกันไว้แบบนี้ เนี่ยนะคะ จริงๆมันมีที่ปิดกันทุกคนทุกอันทุกคันแหละไอ้กับเครื่องตัดหญ้ามันมีทุกคันเลย บางคันก็ออกบางคันก็เหมือนของเราออกนะคะอ๋อแต่อันนี้ของเราเครื่องตัดหญ้าอันใหม่ละทำใหม่ของเก่าที่ซื้อ ติดรถมาเนี่ย พังไปละเรียบร้อยไปละ อันนี้คือเขาทำใหม่ต่อใหม่ละสภาพก็เลยไม่ค่อย work เท่าไหร่ เดี๋ยว ยังใช้ได้อยู่ <laughs> นี่นะอันนี้ของพี่เขามากับรถติดรถมา ก็มัดไว้เหมือนกันซ้ำซ่า โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่เชียร์90ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ